เฮ้ย เพื่อนเล่นเล่นเล่น เล่นเดี๋ยวบินเล่นไม่ใช่หรอกเล่น เล่น เล่นอยู่ไม่ได้สัตว์เดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน เอาเพลงนี้ดิเอาเพลงนี้
เอาอะไรเพื่อน
เดี๋ยวบิน
เอาไม่ได้
เอาธรณีกันแสงอะเอาดิเอาดิเอาดิเดี๋ยวกูจะอธิษฐานศพไอพอด ธรณีกันแสงเอาดิเอาดิเปิดยังเปิดยังเอาแดนนะเอาแดนนะ
เป็นยังไงเป็นแดนเดี๋ยวเพื่อน
ใช่เพื่อนเอาแดนเพื่อน
ผมมี
เอ๊บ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 พอดไปดีนะเพื่อนเอ๊บเอ๊บโชคดีนะเพื่อนพอดโชคดีนะเพื่อน โชคดีนะเพื่อน ตายฮะเพื่อนตายแล้วฮะ ยาวๆเพื่อนยาวๆยาวเจอกันชาติหน้าเพื่อนชาติหน้า ชาติหน้าเข้าบ้านเพื่อนชาติหน้าเดี๋ยวเราเป็นเพื่อนกันใหม่เนาะเอฟเอฟจอนจอนภาวนาวะภาวนาพอปะ ไว้พอหน่อยจอน
ชาติหน้าอย่าได้เจอกันอีกเลย
เอ้ยอย่าได้เจอกันอีกเลยบาหลวงครับเอาเลยครับบาหลวงถึงเวลาบาหลวงละ บาหลวง ไอ้สเปเลอร์
ครับ
พูดสิครับศพเนี่ย
ก็นะครับณวันนี้นะครับณที่คบกันเมื่อกี้นะครับเป็นณเวลา 4:27 นะครับเพิ่งทำการจดทะเบียนสมรสกันไปอย่าง โดยถูกต้องตามกฎหมายข้อที่256นะครับแล้วก็หน้าที่1337นะครับ แต่ดันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีนะครับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะก็คือ after shock ครับ
ครับผม
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทางด้านของคุณสามีนะครับของคุณอาลีฮิมบีอะไรอันฮาบิยาลูนะครับ
ครับผมต่อฮะ
ได้ไปทำอะไร ทำร้ายร่างกายโดยทางวาจาหรือเปล่าทำให้คุณทางด้านของ
เพลงดับเพลงดับทุกคนยืนเคารพศพกัน
แสนเท้านะครับ
เคารพศพครับ
เกิดการคิดสั้นนะครับ
ครับผม
โดยการที่สะดุดก้อนหินหัวโขกกับถังแก๊สแล้วก็เกิดการต้มระเบิดเป็นโกโก้คันนะครับ
ครับผมไอ้เฮ้ย
เฮ้ยฮัลโหลเดี๋ยวโดนคนทะเบียนราษฎร์เฮ้ยพูดอะไรเฮ้ย
นะครับ
ศพพูดได้ด้วยเหรอครับศพพูดได้ด้วยเหรอ
พี่สอง
ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าไม่คาดคิดนะครับทำให้รู้ว่าทางด้านของคุณ สามีนะครับอันฮาวิยะลูนะครับจะรู้สึกซาบซึ้งกับเหตุการณ์นี้หรือไม่อันนี้ก็ต้องไปถามเจ้าตัวเองนะครับอันนี้หน้าที่ของผมมีแค่คือการมา ส่ง คุณธนชัยแสนเท้านะครับไปสู่สุคติไม่มี อะไรที่ต้องติดค้างติดหนี้นะครับไม่รู้ว่าการไปห้อง1337เมื่อกี้ได้ฝากลูกไว้ในท้องของคุณอันฮาวิยะลูหรือเปล่า
ครับผม
ก็ถ้ายังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารกันอีกทีนึงครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับ ทางด้านของคุณ
เพลงดับครับเพลงดับเพลงดับมีเพลงมีเพลง
หน่วงทางด้านของ ตอนนี้นะครับหน้าสุสานนะครับนักข่าวเต็มเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางพี่หน่วงกันชัยนะครับกับเก่งพลังช้างนะครับได้รอที่จะสัมภาษณ์ของคุณ อันฮาวิยลูนะครับก็ เป็นยังไงก็ต้องติดตามข่าวสารที่ช่องโหนกระแสต่อนะครับตอนนี้นะครับก็ หน้าที่ของบาทหลวงครับมีแค่นี้ครับคือการมาสวดแล้วก็พาของคุณธนชัยแสนเท้าหน้าไปสู่สุคติครับ ไม่มีอะไรให้ต้องติดค้างติดหนี้กับบนโลกนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ อาเมนไว้อะไรครับ RIP คุณธนชัยแสนเท้าให้ไปสู่สุคติณตรงนี้ณเวลานี้นะครับ
ครับผม
ครับ โปรดให้ทุกคนนะครับยืนร่วมไว้อะไรกันนะครับ
ฟังเพลงจริงเลย
ของคุณธนชัยแสนทานะครับให้ไปสู่สุคตินะครับไว้มีชาติหน้าจริงไว้มาพบกันใหม่นะครับ ตอนนี้ทางด้านของบาทหลวง โลตัสนะครับขออนุญาตจบ งานเพียงเท่านี้ครับ ครับ
พี่โฟเป็นอะไรพี่
กินศพเหรอ
หิว
เฮ้ย
หิว หิว
เดี๋ยวจะเดินลงไปเดินลงไป
เฮียใครเอา
ข้ามเมื่อกี้
อ่าอ่า
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะน้องจอน
พี่
พูดว่าอะไรนะน้องพี่ได้ยินเมื่อกี้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
สับปะเลอครับอ่ะทีนี้พิธีศพจบแล้วต้องทำไงต่ออะครับสับปะเลอ
ก็ให้ทุกคนยืนร่วมไว้อะไรแล้วก็พูดจากลาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่เขาจะบินขึ้นสู่สุคตินะครับ
เอากูขึ้นจากหลุม เอากูขึ้นจากหลุม
ครับผม
ตอนนี้ดูเหมือน
เขียนจัด
เพราะตอนนี้เหมือน
<laughs> เฮ้ยได้ศพพูดครับเมื่อกี้สับปะเลอ
เพราะว่าตอนนี้เหมือนบาทหลวงสัมผัสได้ว่าวิญญาณยังเฮี้ยนอยู่ครับมันยังพูดไม่อยู่ครับคือไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่าแต่ตอนเนี้ย
เอากูขึ้น เอากูขึ้น
ในหัวบาทหลวงเนี่ยคือมันได้ยินกันว่าเขาบอกว่ากำลังเอากูขึ้นเอากูขึ้นครับเหมือนเขาไม่อยากตาย
ครับ
เหรอ
ครับหรือว่านรกไม่รับก็ไม่รู้ครับ ก็ตอนนี้อยากให้ทุกคนช่วยกันอาเมนนะครับส่งให้เขาไปสู่สุคตินะครับโดยการส่งลงนรกนะครับ ก็ให้ทุกคนช่วยหน่อยครับเพราะตอนนี้บาทหลวงช่วยคนเดียวไม่ได้นะครับ
เอากูขึ้น มันตายไม่ได้หรอก
เพราะว่าเหมือนเขาแบบว่ากำลังติดหนี้ค้างกับใครในคนอยู่นะครับ ก็ขอเชิญทุกคนครับด้วยไว้อะไรเขาด้วยครับ
เฮ้ย เอาขึ้น ยังตายไม่ได้เลย
คุณ ทางด้านของ สามีครับสามีอันฮาไม่รู้ว่ามีอะไรจะกล่าวเป็นครั้งสุดท้ายไหมครับ
ก็ไหนๆมันก็ตายแล้วมรดกขอแล้วกัน ทั้งหมดเลยอะทั้งตัว
เอาขึ้นดิ
เหมือนตอนนี้วิญญาณไม่ค่อยเฮียเขาบอกว่าอยากจะกลับขึ้นมาอย่างเดียวเลยครับ
เอาขึ้น
ก็มีใครครับมีใครเป็นเพื่อนอะไรไหมครับบอกได้นะครับ จากลาเป็นครั้งสุดท้ายครับเหมือนตอนนี้นรกยังไม่รับครับแต่ว่าเราจะสามารถโดยการที่ว่าส่งลงนรกได้
เขียนจัด
เฮ้ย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 วิญญาณลุกมาฆ่าเอ้ยเขาเรียกว่าคู่ฆ่าเลยนะคู่อะไรนะอุ้ยอุ้ยตายต่อเลยอุ้ยเล่นเล่นเฮียนจริงเล่นเอ้ยสับเปลือเอ้ยฮะ เฮ้ยสับเปลือมึงวิ่งไปไหนอะเอ้ยมึงอินโลไปเปล่าสับเปลือ
ทำอะไร
สับเปลือกลับมาก่อน
อยู่ในมันเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยผีตื่นอยู่ในมันคุยอะไรล่ะ
ไม่กลับมาก่อนสับเปลือมึงกลับมาก่อนผีมัน
อ๋อ โอเค
เฮี้ยนเสร็จแล้วแล้วพลังมันหมดมันตายเองเลย
โอเคโอเคโอเค
เขาจะไปคู่กัน
เดี๋ยวเหี้ยอะไรล่ะไอสัตว์ผีตื่นมาทำไงผีตื่นมาก็หนีดิ
เฮ้ยอุ้ย สับเปลือมันไปคู่กัน มันไปคู่กันไอ้เหี้ยล้ำจัดเลย มันไปคู่กัน
อันนั้นเอา
แป๊บนึงกูรู้ละทำไงดีทุกคนใครมีน้ำมันมาแลกมะพร้าวด่วนเลย
อ๋อ
ลาดเลย ใครมีน้ำมันราดเลยราดเลย สับเปลือพูดต่อเลยเขาไปด้วยกันเป็นคู่เขาอันนี้ด้วยกันเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็เหมือนเมื่อกี้วิญญาณจะค่อนข้างที่จะเฮี้ยนไม่รู้ทุกคนได้เห็นหรือเปล่าแต่ทีนี้ครับคือบาทหลวงอ่ะสัมผัสได้ว่าวิญญาณหลุดออกมาจากร่างทางด้านของคุณธนชัยแสนเท้าวิญญาณค่อนข้างที่จะเฮี้ยนมาก ได้ไปเอาขโมยจอบของท่านซาตานมาซาตานบอกว่ากูไม่รับ อันนี้คือสัมผัสได้นะเขามาบอกนะเขาเนี่ยตอนนี้เขากำลังนั่งเขานั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยซาตานเนี่ยวิญญาณของเขาเนี่ย
จุดเลย จุดเลยจุดเลย
เมื่อกี้เขามาบอกกับผมว่า ซาตานกูไม่รับ กูไม่รับแต่กูจะลงนรกแทนแล้วตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะถึงไหนแล้วครับ พูดต่อเลยครับพูดต่อเลย
เหมือนซาตานบอกว่ากูไม่รับถ้ามึงอยากลงนรกมึงต้องไปเอาสามีมึงลงมาด้วย
ใช่เหรอครับ แล้วตอนนี้สามีภรรยาลงทั้งคู่แล้วใช่ไหม
ภาพในตอนนี้คิดว่าทางหน้าของท่านนั่นซาตานน่าจะรับลงนรกทั้งคู่แล้ว
เดี๋ยวเลยเยี่ยมไปเลย
น่าจะไม่มีอะไรติดค้าง ก็เอาเป็นว่า
อุ้ยอุ้ยเผาศพเผาศพเผาศพแล้วเผาศพแล้วเผาศพแล้ว
ไว้พบกัน ชาติหน้านะครับถ้าเราหวังว่ามีโอกาสที่ได้เจอกันนะครับ
ครับผม
โหลร้อนเลย ฝังเฉยๆดิ
ก็ขอบคุณทุกอย่างนะครับที่ทำมาให้กับ
โหลฝังเฉยๆละเผาทำไม
แก๊ง อะไรนะหนุ่มเอ็งอยู่แก๊งอะไรนะ
แก๊งนี้เหรอครับ
แกงการ์ตูน
แก๊งอะไรนะ
แกงการ์ตูน
ใส่เสื้อเหมือนเกาะแก๊งนี่เนี่ยถ้าจะเป็นแก๊ง 21 หรือเปล่า
แกงการ์ตูน
ไม่ใช่ครับแก๊งเบิร์นเจินครับเบิร์นเจินแก๊งเนี้ยเบิร์นเจินเบิร์นเจินครับผม
เบลินเจินหนอแก๊งเบลินเจินนะครับก็ขอบคุณทุกอย่างนะครับ
อุ้ยร้อนร้อนอุ้ยร้อนอุ้ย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 วิญญาณร้อนเพื่อนวิญญาณร้อนวิญญาณร้อน
ที่ทุกคนทำมาทั้งหมดเพื่อแก๊งนะครับ
วิญญาณไม่กรีดร้องวะ ฮะ วิญญาณเวลาผีโดนคำสาปอ่ะผีต้องกรีดร้องไม่ใช่เหรอทำไมวิญญาณสองคนนี้เงียบจัง
เออ เออ
แอะแอะอะไรเงี้ยไม่มีเลยเหรอไม่มีสักเสียงเลยเหรอ
ก็
เออ
วิญญาณแม่งเงียบเกินว่ะ
ไว้พบกันชาติหน้านะครับเอ้า ไม่จะมาจากไหนอีกศพนี่
ไม่รู้พี่อยู่ดีๆก็ตาย
ฝังแม่งไปพร้อมๆกันอ่ะฝังแม่งพร้อมๆกันอ่ะกี่ศพวะเนี่ย4 ศพแล้วตามไปบินไปแล้วกันนะพวกมึงอ่ะ
อืม สวย
ฝังแม่งพร้อมกันเลยอ่ะ ไอวินจะได้ไม่เหงาไอ้เหี้ย
จุดไปน้องจุดไปน้องเดี๋ยวพี่เผานะจุดไปน้องจุดไปจุดไป ลาดไปน้องลาดไป ลาดไปน้องลาดไป
ฝังแม่งพร้อมกันอ่ะ
ลาดต่อน้องไม่ต้องหยุดลาดต่อน้องลาดต่อไม่ต้องลงน้องลาดต่อเลยลาดต่อเลย พี่ขอดูความจริงใจของเองหน่อย ลาดต่อน้องลาดต่ออย่าหยุดน้องชาย
ทำไมผมไม่เห็นไฟวะ
จริงผมก็ไม่เห็นไฟเนี่ยผมลาดเพลินเลย
ก็
ต่อ
ไว้เจอกันนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพิธีในการเผาศพนะครับเพื่อให้วิญญาณไปสู่สุคตินะครับโดยที่ไม่ต้องกลับมาสิงร่างตัวเองอีกแล้ว เชิญไปพบกับร่างกายที่อัปมงคลอ้วน
โอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยฉันเจ็บฉันเจ็บ
กว่าเดิมนะครับหนัก 100 โล นะครับแล้วก็มีรังแคนะครับ
โอ๊ยฉันร้อน ใครลอดไฟใส่ฉัน
รังแคเหมือนคนชื่อโลตัสนะครับ
ใครลอดไฟใส่ฉัน ฉันเจ็บ
เสียงใครอะ
พี่มีคนตายเพิ่มมีคนตายเพิ่ม
มันพูดว่าวิญญาณเสียงวิญญาณเลยเมื่อกี้
กี่ศพแล้วเนี่ย
สี่ศพสี่ศพสี่ศพแล้วสี่ศพแล้ว
โอ้ย
ก็นั่นแหละเผาศพนะครับก็ขอให้ชาติหน้าเกิดมามีร่างกายที่สมบูรณ์แบบไม่หล่อแบบนี้นะครับเกิดมาอ้วนนะครับ รังแคนะครับมีขี้ใครคอดำนะครับ
เฮ้ย
สาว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 จะได้
ไปเลยเฮียสับเปลือพูดส้นตีนแล้วเดี๋ยวไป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 ตัวไปเฮียสับเปลือ เฮ้ยไอซวยมาเฮ้ยไอซวยมาฮัลโหลได้ยินปะไอซวยมาเฮ้ยไอซวยมาไอซวยมาเคลียร์ดิเคลียร์ดิไอซวยจะไป JK แล้วเฮ้ยชุบชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ ไอซวยมาไอซวยมาไอซวยมา
ชุบชุบหนังจบแล้วหนังจบแล้วหนังจบแล้ว
ไอซวยจะไป JK แล้ว
โหหนังวันนี้จบแล้ว
จบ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 
คนทุกท่านในวอลทำอะไรกันหรือ
หมอมาหมอมา
ไอ้ซวยถามว่าทุกท่านในวอลทำอะไรกันหรอไอซวยสงสัย
ให้หมอชุบกันเดี๋ยวหมอ
เมนทำไม
ซวยบอกเมินทำไมซวยบอกเมินทำไม ซวยบอกเมินทำไมเอ้ยเคลียร์ดิเคลียร์ดิ
เอาไปให้หมอชุบเดือดโดนแม็กลิส
ซวยบอกเมินทำไมซวยบอกเมินทำไมเคลียร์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 เอาศพเดี๋ยวศพนี้
ขอใครเรียกอ่ะใครเรียกอ่ะ
หรอท่านทำไมกันหรือ ท่านเรนท่านทำไมเหรอ
กำลังทำอภิธรรมอยู่
เอาท่านทำอภิธรรมศพท่านมีสับเปลือหรือยัง
หมอไม่คุยด้วย
ไอเลนไอเลน
ไม่มี
เล่นอยู่ปะ
โอเคข้ากำลังยิงตัวสับเปลือไปให้รอแป๊บไม่เกิน5 นาทีท่านอยู่ที่ใดหรือ ท่านอยู่ที่ใดท่านบอกข้าเดี๋ยวนี้ แล้วก็คำตอบภายใน5
หมอฝากช่วยเพื่อนผมหน่อย
เฮียทำอภิธรรมอยู่ไหนล่ะไอสัตว์อยู่ห้างสรรพสินค้ามั้งไอเฮียถามได้
อ๋อขอโทษขอโทษ
เฮ้ยเอ้ยมันมาแล้วเว้ยซวยมาแล้ว
ทำอภิธรรมมึงจะไปอยู่ไหนอยู่ห้างสรรพสินค้าเหรอไอสัตว์
เดี๋ยวเราไปหาความจริงจากซวยกันดีกว่า
เอามาลงหลุม
เดี๋ยวเราไปหาความจริงจากซวยดีกว่า
ตามสับเปลือให้
ส่งจีให้ซวยมาคุยที่นี่ไหมหรือไปคุยที่ไหน
เอาลงหลุม
คุยกับมันที่นี่ไหมคุยกับมันที่นี่ได้ปะคุยกับ
เอานี่ดีกว่าเอาซวยมานี่ดีกว่า
เอ้ยมึงส่งจีให้ซวยดิส่งจีให้ซวยดิ อันนี้บอกซวยเดี๋ยวคุยด้วยใครก็ได้ ซวยอยู่ปะ
ซวย
ท่าน
ที่มีเรื่องจะคุยด้วย
มาหลุมวินไหน
ไม่ครับ
มาหลุม
มาตรงหลุมวินไหนมาเป็นบาทหลวงไหน
ก็นึงครับกำลังจะไปเป็นไอ้นี่ครับ เป็นสับเปลือ
เนี่ยมา
เหรอครับป้าเปลี่ยนชุดแล้วเหรอครับป้า
เดี๋ยวไม่เนียนตอนนี้ไปนอนกัน
ไม่ตีป้าผมไหมอ่ะตีป้าผมไหมอ๋อโอเค
เฮ้ย ทุกคนมึงว่าซวยจะไปซวยไป JK ป่ะมึงว่า
ไปอยู่แล้ว
ไม่มีของก็ไปพี่ช่วยผมดิ พี่พอสอยากให้ผมชุบพี่เด้งศพเลยแค่นั้นแหละ
รอเจอให้ซวยมาก่อนปึ๊บเราแทงซวยแล้วก็ชุบพี่พอด
ไปไหนนะพวกท่าน
ใช่ให้ซวยมันคิดว่ามันมาเป็นบาทหลวงจริงๆกัน
พอซวยตายปุ๊บแล้วก็ซวยก็จะไป JK
เหรอท่านโปรท่านให้ข้าไปไหนนะ
ท่านโปโล
ตรงที่สุสานน้องมาคุยหน่อยมาคุยหน่อย
โอเคข้ากำลังไป
ฮัลโหล ระดับหัวเล่นเป็นกระสอบทรายเลยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย ระดับหัวนั่นนี่เฮ้ย เล่นเป็นกระสอบทรายเลยใช่ไหมนี่
ไอสัตว์มึงมาไหว้ศพมาไล่ผีไหว้เหี้ย
เอาละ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  ขอให้ลูกบ้านทั้งหลายอยู่ใน
เลือด150ไอ้สัตว์
ขอให้ลูกบ้านทั้งหลายอยู่ในความสงบกันนะครับ
เออป้าเป็นศพป้าเงียบๆนะ
มาไล่ผีเหรอ
ฮัลโหลหมอผีไข่แลบ
หมอผี
ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบกันด้วยนะครับขอให้เกียรติญาติผู้ตายแล้วก็ให้เกียรติผู้ตายกันด้วยนะครับ ให้เกียรติผู้ตายด้วยนะครับถือว่า ในเมื่อที่เขาล่วงลับไปแล้วแล้วก็ให้เขาไปผุดไปเกิดในที่ที่สงบสงบนะครับ
นาซาที่ตอนนี้มันสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าไม่ทำนะครับเราจะโดนพระเจ้านะครับ
ฮัลโหลหมอผีกางเกงในแลบฮัลโหล
ไม่มันคือกางเกงข้างในเอ้ยศพพูดได้ไงอะศพมีเปล่าศพเหมือนจะมี
เฮียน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 
เฮียนเฮียนมึงสัมผัสได้ใช่ไหม
นี้จะมีอะไรอาฆาตแค้น
หมอผี
ผมขอไปทำพิธีก่อน
หมอผีสัมผัสได้ใช่ไหม
ผมสัมผัสได้ อันนามาตุเตสเมสิกามนวานตเนโอตกันกาตนาเรื่องนี้วิวัติวัติกานิงตินาเจงจนานินานินา กามินิโตอัตวาเนกิกานิกาตวา เอมิงิงอิโสนิตาวิอานันตุสาตนามันติงปิโสปิโสปิตาอันมากิงกิงนะโตยะจา
ใครสวดใครสวด
วิโน วิวันจันตุสาปมายุอโลโกสุ
มีคนโดเนทนะครับ
ข้าคิดถึงโปโลอีกแล้วค่ะ ฮ่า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 
อะไรนะครับ โดเนทมาขำแต่ผมเลยเหรอ ขอบคุณครับพี่ไข่ขอบคุณครับพี่
สัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุปโตโลอาวิยุอานุ
อุ้ย โอ้ยแต่ละคนมึงไอสัตว์เหมือนมึงแบบว่า มันน่าจะผ่านการบวชมาแล้วนะแต่ละคน
ผู้ตายด้วยนะครับ
มันอันนี้กันมากเลย
นะครับทุกคนขออยู่ในความสงบนะครับในรถทั้งหลายขออยู่ในความสงบนะครับ
จะเบติโอวีวา ไม่มีใครห้ามเลย
ขอให้ทุกคนให้เกียรติผู้ตายหน่อยนะครับอย่าตื่นตระหนกนะครับอยู่ในความสงบนะครับ
เออดี
ได้เวลาแล้วกัน
เขาศพใครมา
พี่ครับฝากศพด้วยได้ไหมครับฝากสดด้วยได้ไหมครับ
มาชื่ออะไรครับชื่ออะไร
อันนี้ชื่อยูโน่ครับ
ยูโน่เหรอครับโอเคครับมา
แป๊บนึงครับขอ
นี่หนูฝากสดหน่อยคือน้อง
ไม่ผมขอทราบชื่อผู้ตายกับญาติผู้ตายหน่อยครับชื่อว่าอะไรครับ
หนูไม่ใช่ญาติมันหนูเป็นพี่เฉยๆครับ
ก็ญาติ
ญาติหรือเปล่า
ชื่อบีมครับชื่อ
ผมขอเช็คบัตรประชาชนผู้ตาย
ชื่ออะไรนะครับ
คุณพี่มีบัตรประชาชนผู้ตายไหมครับ
ไม่มีค่ะ
งั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใช้บัตรประชาชนผู้ญาติแทนใช้บัตรประชาชนญาติแทน
คนญาติแทน
น่าจะยากหน่อย
ไม่ต้องยืนยันครับเพราะว่า
น้องผมอะซวยเช็คเลยซวยอะไรน้องเต็มที่เลย
คือเขามรณภาพครับคุณต้องยืนยันในการตายของเขาการเสียชีวิตของเขา
กลัวโดนนะครับ
ฮัลโหล
โดนอะไรครับ
เปล่าครับแบบเขาไม่ให้ตรวจเนี่ย
ไม่ชัดเล่าซวยชัดแล้วน้องซวยชัดเล่าก็คือเนี่ยคนเนี้ย
ต้องยืนยันนะครับ
คือผมจะบอกว่าคืออันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าสับเปลือของพวกผมอะสับเปลือเอ้ยฉีดน้ำกูพูดอะไรไม่ได้ยินเลยกูฉีดน้ำเหรอ คือสับเปลือของพวกผมอะต้องทำการก่อนที่จะสวดศพอภิธรรมอะครับคืออย่างเงี้ยมันต้องยืนยันจากญาติและที่นั่นถ้าคุณเป็นญาติของผู้ตายอะคุณต้อง
ว่าแต่ ก่อนอื่นเลยนะครับญาติผู้ตายเขาจะมีข้าวให้สับเปลือทานสักจานไหมครับ
วิญญาณเฮียหน้า
นี่สับเปลือเจาะ
ปล่อยมันเฮี้ยนไปก็ได้ครับถ้างั้น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คือ
โลชุบพี่ผมดูหนังอยู่ ชุบ
โอเคครับเป็นทางหน้าอย่างนั้นก็ได้ครับเป็นทางหน้าอย่างนั้นก็ได้โอเคเป็นอย่างนั้นไปเลยครับ
อ๋อโลโน่
เบรกเลยเบรก
ดูหนังเลยไปดูหนังเลยว่าดูหนังเลยใครมีข้าวไหมครับ
มาตายด้วยกันได้ไหมครับ
มีใครมีข้าวไหมครับ
ไปตายกับเขาไป
ตายด้วยกันได้ไหมครับ
ไม่มีใครมีข้าวไหมครับ
เนี่ยสวดเลยเนี่ยตอนนี้สวดเลย
พี่ขอข้าวหน่อย
รู้ละเอ้ยรู้ละว่าเอาไงดี
เลข
เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์
เลข1908ครับเดี๋ยวคือเมื่อกี้ผมยังไม่ทันอภิธรรมศพเลยนะครับทำไมญาติผู้ตายทำอย่างนี้
ไม่ครับ
เอาจริงไหมไม่เอาจริงไม่ได้ให้กูสวดกูไม่กล้าสวดนะ
เอาขึ้น
สับเปลือครับ
เอาขึ้น
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราเข้าเรื่องอะไรดีกว่าสับเปลือ
มาครับผม
ชาพอด
โอ้ ไม่มีใครตายแล้วทำไงครับทีนี้
มีครับ
โอเคสับเปลือ
สับเปลือนี่แหละครับ
ใครสวดแทนครับทีนี้
มีงอจ้า
ดีเว้ย มึงตายอยู่นะเอ้ยมึงเงี้ยนดีเว้ย
มึงจะโดนหางคน ใครเป็นคนทำผีตนนี้อย่าไปตามหรอก
เฮ้ยมึงเงียบๆดิไอ้ศพเฮี้ยน
น้ำไหมครับสับเปลือ
สัตว์ถ้ามึงไม่เงียบเดี๋ยวกูจะฝังมึงที่ระยองนะไอ้สัตว์
เอาได้พี่นนท์ได้
ใจ
ได้พี่เริ่มก่อนเองนะ
เอางี้มาเข้าเรื่องเลยละ
มาเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลยนะ
ไม่ไปครับ
ยังไม่ได้พูดนะ
ไอ้จบนี่ว่าไอ้นี่จบ
ไม่
ยังไม่ได้พูด
เข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลยเอาแบบตรงๆเลย สวย
อยู่ด้วยได้ไหมครับฟังได้ไหม
ได้ครับได้ สวย
เป็นคนไทยน่ะ
ครับผม
พี่ จะอยู่แก๊ง21ละ
ที่นี่เหรอ
ใช่
ที่ใหม่ใช่ไหม
จะอยู่ที่นี่แล้วก็ที่ใหม่ก็ เดี๋ยวจะไปหาคน จะ เซตเหล่านี้จะกระจายละเรามีเป้าหมายไหม
ผมมา
ใช่
ตอนนี้น่าจะโตเตโตเตหาคนชวนไปนู่นไปนี่อยู่ อย่างเช่นคนหัวชมพูกับคนหัวแบบว่าเหลืองๆเทาๆเธอเนี่ยมีหูหมา
หัวม่วงครับ
งั้น
ไม่ได้พูดถึงทีอะ
ตกใจหมด
เอางี้
งั้นเอางี้
บอกว่าลุงแม็กคิดถึง
สวยจะไป
อะไรเนี่ย
สวยมีเป้าหมายหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าจะมากับพวกพี่อะ ทุกคนก็ยังมากันเหมือนเดิม หรือว่าซวยจะไป JK
ผมสวย21ครับ
ฮัลโหลว่าไงเซน อะไรนะ
อะไรนะซวยดูบอย
อะไรนะอะไรนะเซน JK ขาดหลังบ้านเหรอ
บอก JK ด้วยว่าเดี๋ยวฝากซวยไปอยู่ด้วย
JK ขาดหลังบ้าน
เดี๋ยวส่งสนามบิน
เดี๋ยวฝากซวยไปอยู่ด้วยได้ไหม
มีซวยอ่ะเอาซวยป่ะ
สุพัฒน์มารับอ่ะ สุพัฒน์มารับอ่ะ
ผมหรือเปล่าจะส่งผมไปกันนี่
ไอสุพัฒน์มารับอ่ะ
โอเคเดี๋ยวไอชาโดมารับใช่ปะ
ให้ชาโดมารับได้ปะ
เดี๋ยวชาโดมารับนะโอเค
เอาเจนายจะไปไม่ใช่เหรอไม่ทำ
ก็จะไปกัน
อะไรนะเจนายเมื่อกี้ได้ยินเสียง
ไปด้วยกันเลย
เจนายไปเออใช่ใช่
เจนายจะไปเหรอ
เจนายก็จะไปใช่เจนายก็จะไปสวยไปปะล่ะ
ไปก็ไปด้วยกันเลยจะได้ฝากชื่อ21ไว้ด้วย
ไปไหมน้องชาย
มาจาก21อะไรเงี้ย
ไปไหม พี่ไม่ได้ยุบกันหรอกพี่อยากเล่น พี่ยังเล่นกันเหมือนเดิมแต่ว่าเดี๋ยวพวกพี่ก็จะไป ลงที่ใหม่กันด้วยก็คือไทม์
ไม่จะมีเส้นทางของตัวเองอ่ะ
มีเส้นทางของตัวเองเปล่ามีเป้าหมายเปล่า
ไม่ว่ากันไหม
ว่าเราอยากไปด้วยกันแล้วแต่เลยครับอันนี้เราตัดสินใจได้น้องไม่มีใครว่าอะไร เอาแบบว่าจากใจนะไม่ต้องฝืนน้องชายไม่ต้องสนว่าเออคนนั้นเป็นพี่คนนี้เป็นน้องอะไรเงี้ยไม่ต้องสนใจพวกนั้นเอาที่ว่า ลึกๆแล้วอ่ะมึงอยากเล่นที่ไหนเอาความรู้สึกมึงเล่นแล้วมึงมีความสุขอ่ะเอาตรงนั้น
เอาวิลลี่มาคุยด้วยดีกว่า วิลลี่มา
เฮ้ยทำอะไรกันวะ
มาหลุมศพวิน
เตรียมของดิตีกันกินัง
เตรียมของหน้ามึงอ่ะ
เตรียมสภา
แล้วมึงดูคนในบอลด้วยอันดับแรกมึงมาสุสานก่อนด่วนเลย
ฮัลโหล JK มา
ไอเนี่ยมาสุสานนี้
สุสานทำอะไรวะ
มา
มีสัญญา
มีเรื่องจะคุยด้วย
กูจะตีกากีนัง
มาก่อน
กูไปเปิดมาเลยนะกูไปนั่งด่ามันอยู่แล้ว
อย่าเพิ่ง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ผมมาโคตรเร็วอ่ะ
เฮ้ยมาไวจังอ่ะ
ไวจัด
มึงโดนรถมันอ่ะโดนรถมันอ่ะ
มาไวจังอ่ะ
พี่ไปไหนมาเพื่อน
เต็มบบจัด
แรงยัง
วิลลี่ไปไหนมาเพื่อน
ไปกินตีน้อยมาเพื่อนแล้วก็ไปเล่นเกม
ไอ้ย่องไอ้ย่องกูรู้นะ
เออใช่ใช่
นั่น
อะไรวะ
กูว่าแล้ว
ไม่เพิ่งเข้าต่อคิวเพิ่งเข้าได้เพื่อน
กูเมื่อกี้กูอ่าน
บอกมีพอยไม่ใช่
มีคนโป๊กมีคนโป๊กมากูว่าแล้ว
ไหนไหนมึงมาสู่สางอะทำไมมึงยืนดูใครตายเนี่ย
พี่ยังไม่รู้ตัวเองเหรอ
เหม็น ใช่กูจะตายเอาดิเอาดิเอาดิกูจะได้ไปหาเกมอื่นเล่นเอาดิ
คือตอนเนี้ย
นี่ครับคุยเรื่องเนี่ย
จะคุยว่าเนี่ยสรุปซวยมีเส้นทางเปล่าน้องชายมีไหม
กูมีเส้นทางตอนนี้กูจะไปแลนด์คาสิโน
ไม่ทำไม
เฮ้ยแป๊บนึง
สัตว์
ใจเย็นเพื่อน
อะไรเพื่อน
เตือนเดี๋ยวเราถามซวยก่อนแล้วกันเอาซวยเอาซวย เอาไอ้ซวยน้องว่ามา
ผมไม่น่าได้ไปครับ
ไม่ไปหรอกถ้าไปวิลลี่ไปตีหัวลุงแม็กแน่แหละ
อุ้ย SSS แลนส้มจะร่อนกันอีก
แล้วซวยจะปฏิเสธเขายังไงนี่ปฏิเสธเขาได้ใช่ไหมนี่
ยังไม่มีใครชวนเลยครับ
อ้าว แล้วถ้า
พี่คิดเองกันทั้งหมดเลยครับ
แล้วถ้าเขาชวนนะ
โอ้เขาจะชวนได้ไง
ไม่ก็สมมติเขาชวนไง
ใช่พี่อยากรู้ถ้าสมมติเขาชวน
ขาหลังบ้านแล้วตอนนี้แฟมเข้าแพทใหม่
แฟมขาดหลังบ้านเขาชวนไป
แล้วนะ
อะไรนะ
แฟมเข้าแพทกักศพแล้วนะ
เอ้ยกูเข้าแฟมก่อนนะเดี๋ยวกูไป หาลุงแม็กก่อน
ไปทำไมวะไปทำไม
ไปทำอะไรครับ
มีก็ขึ้นให้ไอ้เหี้ย
กี่คนละกี่คนละกี่คนละ
นี่แหละอยู่นี่แหละ
ไม่ได้ทวงบุญคุณหรอกนะบุญคุณมันหมดเมื่อทวงไอ้เหี้ยแต่ว่าอยากไปก็ไปเหอะไอ้เหี้ยอยากไปเป็นหลานลุงแม็กก็ไปขับ GTR 35ไป
ผมอยู่นี่แหละ
ไอ้เป็ดก็ เหมือนจะ
ไปละ comeback เหรอ comeback เหรอ
กลับ JK อ่ะ
มั้งไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
ไอ้เป็ดมันหายเลยแต่ถ้ามันไปโผล่ JK กูว่าบุรีรัมย์ไม่สงบสุขแน่
บุรีรัมย์ไม่สงบสุข
ไอ้เหี้ยงงดิกูอีโมได้ไงงงดิเหี้ยนั่นงงนั่นน่ะ
เฮ้ยไอ้นี่มันคุยกับใครวะไอ้เลิกเนี่ย
นี่ไงนึม
เดดแลนส้มอยากไป
อันนี้ใครเนี่ยครับอันนี้มาดูใครตายเนี่ยครับ
โอเคซวยสรุปอยู่ด้วยกันใช่ไหมน้อง
มาดูไอ้ซวยตายเหรอครับ
อยู่นี่ครับ
คือหนูจะเอามาสวดด้วยอ่ะ
โอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ยวันนี้ไดมอนด์เฮดก็มีคนจบโลเนี่ยเขาตายแล้วคนหนึ่ง
ไม่หนู
ศพไปแล้วเพื่อนแต่ว่าเขา
ไม่ครับอันนี้อีกคนนึงครับ
สัตว์เพสัตตา
สัตว์เอ้ย เอาไงต่อดีวะ สรุปซวยไม่ไปเว้ยยังอยู่
เอาคิดจะให้ผมไปเหรอ
แต่เจนายไปนะ
เฮ้ยเอโปโล
ไปเพื่อน
โปโลเมื่อวานให้ไป 13M ให้เงินใครไปมั่งแล้วนี่
ยังเพื่อนยังไม่ได้คุยเรื่องเงินเลยเพราะว่าคน
คิดมา 4M ของไอ้เลิกไงกูให้เลิกไป
ให้ไปแล้วนะเมื่อวานเพื่อน
โอ้โห
ให้ไปอีกเหรอ
หวานเจี๊ยบ
โมเยล
8M หมันเจี๊ยบ
ไม่อันนั้นมันของไอ้เจวินไม่เหรอ4.5 ล้าน
หวานเจี๊ยบ
8M หมันเจี๊ยบ
ไอ้เลิกมันบอกว่า 4M
ของเลิก 4M ยังไม่ได้ให้ใช่ไหม
ใช่ใช่กูเงิน1956แล้วเจ้าหนี้อยู่ไหนวะขอคุยกับเจ้าหนี้หน่อย เออใช่
โอเคเลขอะไร
เนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยเจ้าหนี้กูนี่
ไหนเจ้าหนี้ไดมอนด์เฮดอยู่ไหนขอคุยหน่อยเก็บดอกแพงเหลือเกิน1956
เลข 196 196เลขไอ้เท่าไหร่4 ล้านนะ
4 ล้าน4 ล้าน เอางี้นะ เรา ตีกากินังไหมวันนี้
เอาท้ามัน55เลย10 10
25 25ไปเลย
ฮะ
คนเราพร้อมตลอดไอ้เหี้ย
ไหนคน
ดีดนิ้วก็เข้ามาแล้ว
หันขวาไปนิดนึงไอ้เหี้ยเห็นมีเลข9อยู่ไอ้เหี้ยท้อเลยว่ะ
กิฟสวยน้องหลังบ้านที่เบ็ดใช่ไหม ยังอยู่ใช่ไหม ดีดนิ้วแล้วมาใช่ไหม
เอาสรุปไอ้เซอร์จะไป JK อ่ะ
ก็ดูสวยเงียบดิเห็นสวยเงียบอ่ะเห็นปะล่ะ
อ๋อ
แต่เจนายไปนะ เคลียร์หน่อยนี่หรอ
เจนายไปจริงเหรอ
ไปแล้วไปขึ้นไม้ขึ้นอะไรเรียบร้อยแล้ว
อยู่เนี่ยอยู่ตรงนี้ไม่หละเจนายอ่ะ
โอ้ย
ไปกับพี่พอสด้วยพี่พอส
ไอ้เหี้ยเอ้ยต้อง on tour หลายจังหวัดแล้วอย่างนี้ ต้องไปบุกโอ่งมังกรแล้วว่ะ
สรุปจะได้ไหมแปดแล้วนะนี่ช่วยหน่อยดิ
สรุปเอาตรงไหนก่อนกูงงหมดละ
เออไอ้เหี้ย
ปวดหัวเลย
น้ำมันก็แพงช่วงนี้โอ้ย
เอาบุรีรัมย์
ได้ดับไหมเจอใครวะไอ้ดับเจอใครวะ
กากินัง
เอ้ยไปเอาแม่งดิตีของตีแล้วด่ามันก็พอ
เก้าคนไอ้สัตว์
ลูกไหน
ไหนวะ เย้
ไม่ใช่แค่กากินังแต่มันเทสแล้วก็อะไรอีกเยอะแยะ
แล้วก็ตีมันเสร็จแล้วก็แบบแฮมแฮมแฮม กิ้วกิ้ว
เรา airdrop ลูกวัก ลูกสามี
ลูก
ไดมอนเฮด เสียไม่ได้ โคตรโฟน็อตเชงสันดานเสียแรงตามลมฮิโรชิ
ไอโปพากูไปคุยกับไดมอนเฮดหน่อยโป
แล้วก็มียังเติร์กอันแฟร์เซมิโป
เออปะ
ปาเพื่อน
แบบคืนเร็วลดดอกได้ไหม
ยังไม่จบอ่ะ
ต้องให้กี่วันอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวกูโทรไปแต่ว่ากูไม่รู้ว่าใครแต่ว่า
เขาอยู่แลนด์ไหน
กูไม่ได้จดเบอร์เขาไว้แล้วเขาก็ไม่ติดต่อมานะประเด็น